นี้เราอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลแกใหญ่ในการดำเนินการโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าประจำปี 2564 ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดรสมเด็จ พระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์
องค์การบริหารส่วนตำบลแกใหญ่ ได้ดำเนินโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน คนปลอดภัยสัตว์ปลอดโรคของอบตแกใหญ่ ดีไหมครับ
วันนี้วันที่ 21 พฤษภาคม 2564 องค์การบริหารส่วนตำบลแกใหญ่ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์ อำเภอเมืองสุรินทร์ได้จัดโครงการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับ ให้กับพี่น้องชาวตำบลแกใหญ่
ยกไปเรียบร้อย
เดี๋ยวยัง หมา หมาจะเอารูปไง
เดี๋ยว ไอ้รูปถ่ายธรรมดายืนกับนี่น่ะอยู่กับหัวหน้ามารุตอะกล้อง
ครับแล้วตัวหมาอีกแล้วอันนี้ฉีดยังครับนี่
ยัง
จับฉีดเลยครับจับฉีดเลยครับ
เอกจับมา
จับฉีดเลยครับ
ฮะ นี่
ฉีดตรงนั้นได้ไหม
ฉีดไม่ได้หรอกมัน
ไม่ได้ใช่ไหม